ตอนนี้ซันอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีโชคชัยสี่นะครับวันนี้ก็คือจะมาเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลพอดีเพื่อนเข้าโรงพยาบาลนะแต่ว่าการมาเยี่ยมเพื่อนเราก็เป็นคอนเทนต์ได้ <laughs> ก็คือเดี๋ยวเราจะหลังจากที่เยี่ยมเพื่อนเสร็จแล้วนะเราก็จะ ไปเดินคาเฟ่ไปอะไรแถวนี้นะนี่ก็คือได้ของเยี่ยมเพื่อนมาแล้วนะครับแล้วก็หลังจากแบบนี้ก็น่าจะต้องนั่งรถกระป๋อเข้าไปนะเพราะว่าเพื่อนอยู่แถวแถวนี้แหละ ศูนย์การค้าโชคชัยสี่อันนี้เป็นช่วงเย็นนะตอนนี้บ่ายโมงนะครับทุกคน อ่านี่อันนี้เป็นตลาดเนี่ยศูนย์การค้าโชคชัยสี่ตลาดตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาเดินเล่นกันที่บริเวณตลาดนะครับแต่พอเริ่มตั้งแล้วบ่ายโมงก็เริ่มตั้งมาแล้วเนี่ย จริงๆเราต้องไปนั่งรถกระป๋อ นี่นั่งรถกระป๋อตรงนี้ไปเพื่อไปลงที่โรงพยาบาลนะครับ รู้แต่ว่าหรือว่าเราจะเดินไปเพราะว่าเราก็จะได้ดูบรรยากาศด้วย เนี่ยจริงๆเรานั่งรถกระป๋อไปก็ได้นี่คาเฟ่ คาเฟ่แรก ไปไหนดี เดินไปก็ได้มั้งมันไม่ไกลอ่ะ คือแบบถือว่าเดินดูคาเฟ่ด้วยนี่แต่ว่าถ้าใครจะไปจริงๆก็ไปรถกระป๋ออย่างนี้ได้นะเข้าไปด้านในอ่ะ แต่ว่าแบบ ซันนี่ ไม่อยากนั่งรถอยากเดิน เพราะว่าจะได้ดูบรรยากาศไปด้วยรู้สึกโรงพยาบาลจะอยู่ฝั่งทางซ้ายเนาะ เราก็ไปเดินทางซ้ายมือแล้วกัน อ่ะไปข้ามได้ ไม่มีรถ ถนนโชคชัยสี่นะครับทุกคน เนี่ยด้านในก็มีตลาดนะ ตลาดสดตลาดอะไรเยอะแยะ นี่ดูสิ มาเดินเล่นที่ถนนโชคชัยสี่กันเลยทีเดียว อืม คือแบบว่าไม่ ปกติอะถ้าเคยเข้ามาก็เข้ามาแบบไม่ไม่ได้ ลึกมากนะก็เข้ามาแบบไม่กี่ซอย มีร้านน้ำ มาดูสิ บรรยากาศก็ประมาณนี้ อืมนู่นด้านนู้นเป็น มันเป็นแบบ ร้านไอเนี้ยเขาเรียกอะไรอะร้านขายของที่เป็นแบบว่า ตาม ตามตลาดอะที่มันยังเป็นแบบเก่าๆอยู่ มีขายของแบบหลากหลายอะไรเงี้ยนะ เฮ้ย <laughs> แต่ว่าถ้าไปแล้วเจอร้านคาเฟ่ที่แบบสวยๆก็เข้าคาเฟ่ก่อนนะเพื่อนก็เอาไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเยี่ยมเพื่อนได้ถึงสี่ทุ่ม เราจะไปตอนไหนก็ได้เพราะว่าเขาอยู่ห้อง ห้องพิเศษเนาะ ไม่ถึงสี่ทุ่ม ฉะนั้นเราก็ เฮ้ยน้องแมว แต่ว่าแบบส่วนมากเขาก็ไม่ได้เป็น มันไม่เห็นมีร้านอุ๊ยร้านข้าวเหรอ มันไม่มีร้านที่เป็นแบบว่าเป็น ของอันนี้เลยอะ แต่ว่าอันนี้ก็น่ากินอ่ะ อ๋อ ไหนยังไม่เห็นมีคาเฟ่อะไรเลย <laughs> เดินมานิดนึงแล้วเนี่ย เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเพื่อแบบ เหมือนเราดูจากแมปอะมันก็จะมีแบบว่าร้านที่ สวยๆเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงช่วงไหน โชคชัยสี่ซอยสาม อืมก็ไม่ อุ้ย <laughs> อุ้ยติ่มซำ อุ้ย ลดห้าสิบเปอร์ อุ้ยนี่ไงโก ข้าวมันไก่ประตูน้ำเขาเปิดหรือเปล่า เหมือนจะเปิดหน้าร้านนู้นอ่ะข้าวมันไก่ โอ้ ไหนวะ ไม่มีอะไรเลยวะมีแต่คลินิกวะ <laughs> โชคชัยสี่ซอยห้า อุ้ยนู่นร้าน หรือเรากินข้าวก่อนเข้าไปโรงแรมดีกว่าไหม เอ้ยก่อนเข้าไปโรงแรมก่อนเข้าไปโรงพยาบาล โชคชัยสี่ลูกชิ้นปลา อุ้ยก๋วยจับน้ำข้นแม่มะลิ อุ้ยกินก๋วยจับน้ำข้น หอมเชียว บอนชอนโอ้ บอนชอนเปิดสาขาใหญ่เชียว อุ้ยก๋วยจับก๋วยจับน้ำข้นเมื่อกี้หอมหอม บุฟเฟ่เตี๋ยวเรือ หา อ๋ออันนี้อเมซอน ที่นี่ก็คือแบบว่าหยิบ หยิบได้ไม่อั้นนี้เลยไม่ไหว อ๋ออาหารอุ้ย อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อบิ๊กซี อ๋อข้างในมี food center ทุกคน ไม่ เราไม่อยากมาเดินบิ๊กซี เราอยากมาคาเฟ่ที่มันเป็นแบบคาเฟ่ ร้านเล็กๆอุ้ยร้านนั้นก็สวยจังเลย นี่ไง Tree Hello Cafe อืม อ๋อมีบิ๊กซีบิ๊กซีอยู่ ซอยนี้ นี่ไงโรงพยาบาลตรงไปโชคชัยสี่ อ๋อก็ถือว่าไม่ไกลมากนะก็คือเดินได้เรื่อยๆ Texas Chicken นะครับ คือจริงๆอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นคนอื่นน่ะแนะนำให้นั่งรถมานะไม่ต้องเดินแต่ว่าซันน่ะคือถ้านั่งรถมันถ่ายมันถ่ายนู่นถ่ายนี่ยากไง ก็คือมันอาจจะไม่ได้เห็นแบบวิวทิวทัศน์ที่เรากำลังเดินอยู่อะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยเดินดีกว่า เนี่ยถ้านั่งรถก็คือนั่งถ่ายได้แค่แบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็มันก็จะพูดอะไรได้ไม่เยอะเนาะ ธนาคาร ก๋วยเตี๋ยวเรือสำเภา ปอประทีปวัดดงมูลเหล็กว้าวอันนี้ก็น่ากินอยู่นะแต่ว่าเขาไม่มีให้กินหรือเปล่า อ๋อนี่สิด้านใน แล้วก็ เนี่ย feel ประมาณนี้นะทุกคนในซอยโชคชัยสี่อ่ะ ในโชคชัยสี่อันนี้มาถึงซอยเจ็ดแล้ว โอ้ยด้านนั้นคืออะไรอ่ะด้านนั้นคือคาเฟ่เหรอไม่ใช่ หมู่บ้านหมู่บ้านเขาจะไปคาเฟ่อะไรอ่ะ อืม อุ๊ย ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมู อุ๊ยอันนี้ก็น่ากินเนาะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่าเราเข้าไปที่ นี่มีซาลาเปาด้วยเราเข้าไปที่โรงแรมเราก็จะได้ไม่ต้องแบบ อันนู้นอันนี้เนาะไปกินข้าว ขาหมูกินก๋วยเตี๋ยวนี้ก่อนดีกว่า เย้ สวัสดีครับ มาที่นั่งแบบ มานั่งในสุดแล้วกัน <laughs> คือมาเยี่ยมเพื่อนนะแต่ว่าเอาเอาเอาไปก่อน เพราะว่ายังมีเวลาอีกเยอะอยู่ ได้มาแล้วนะครับข้าวขาหมูโอ้อันนี้เขาแบบว่าแยกเป็นส่วนมาให้เนาะเนี่ยก็จะเป็นแบบข้าวแล้วก็ขาหมูต่างหากนะทุกคนนี่นี่ว้าว อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมดีมากเลยกระเทียมเขาทำแบบทำสดไปแล้วอะ เห็นไหม เป๊ะมากชอบมาก เดี๋ยวกินก่อนนะ เดี๋ยวลองชิม อันนี้เป็น มื้อแรกนะฮะเดี๋ยวลองชิมน้ำก่อน อุ้ยเข้มข้นมาก อร่อยอร่อย อร่อยทุกคน อืม อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ มันไม่จืดไม่จาง เข้มข้นมากอร่อยมาก ชอบชอบมาก อุ้ยดูดิ ดูเนื้อเขาดิ อืมดูมันเราสั่งแบบ ทุกอย่างนะ อืม โอ้ย น้ำเข้มข้นมาก แล้วเขาก็มีน้ำอันนี้ให้เห็นไหม น้ำชา หอม กินข้าวก่อนนะ หลังจากเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็เลยเดินต่อเนื่องมาเนาะ มาดู ข้าวหมกข้าวหมกไก่ซุปหางวัว หรือทำหมี่อ๋อมันเป็นแบบแถวนี้เขาเป็นร้านแบบว่าร้าน ตึกไอเนี้ยนะตึกพาณิชย์แบบ เป็นแบบเล็กๆอยู่ตาม อยู่ตามซอกตาม มุม เขาไม่ได้แบบเป็นร้านใหญ่โตอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าคาเฟ่หนึ่งอ่ะเราเห็นใน Google Map อ่ะมันจะมีแมวอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นคาเฟ่เล็กๆนะทุกคนแต่เราก็จะแวะ <laughs> ไม่ได้แวะแบบอยากกินกาแฟนะ แวะเพราะว่าจะไปเล่นกับแมว ก็เลยจะแวะ แต่ว่าอยู่ตรงช่วงไหนไม่รู้ ลองเดินดูก่อน เนี่ยส่วนมากคนที่เข้ามาเขาก็นั่งรถกระป๋อกันแหละแต่ว่า เราต้องเดินถ่ายบรรยากาศด้วยเนาะ ก็เลย ไม่ได้นั่ง เนี่ยเห็นไหมนั่งไป แต่ว่าขาขาออกไปนี่ขอนั่งนะ ขากลับนี่คือ ไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วก็เดี๋ยวนั่งออกไป โอ้ เนี่ยร้านขายหมอนนี่มีหมอนด้วยอ่ะ หมอนอันเนี้ย หมอนสามเหลี่ยมเนี่ย <laughs> คือเอาไปเอาไปนั่งพิงได้นะแต่ว่าหนุน หนุนนอนไม่ได้นะทุกคน โชคชัยสี่ซอยสิบสาม คือตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นวี วีแวววีแววของคาเฟ่เลย อุ้ย นี่หรือเปล่า อุ้ยนี่ไง นี่ไง โอ้เป็น ถึงแล้วนี่ อุ้ยน้องแมว อยู่ที่ซอยสิบสาม ไปเดี๋ยวเราไป เข้าคาเฟ่กันนี่น้องแมว น้องแมว นี่ นี่เธอ เธอไม่ต้องเลยเธอไม่ต้อง ว้าว แมวสองโตทุกคน สวัสดีครับ เรามาเรามาหาเธอเลยนะเรามาไกลมากเลยอุ๊ย <laughs> ลงมาเล่นแล้วน้องขาว <laughs> อ๋อ น้องขาวดำ อุ้ย ตอนนี้ก็มาถึงที่ ซอยสิบสามนะครับก็จะเป็นการน้อง น้อง น้องน่ารักน่ารัก อันนี้ก็เป็นแบบคาเฟ่แรกที่เรามาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ ไป ถ้าจากตรงนี้ปุ๊บต่อไปก็จะเป็นโรงพยาบาลก็คืออาจจะขึ้นแวะไปเยี่ยมเพื่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย ไปถัดไปเนาะ ดูดูดูน้องคนนั้น น้องคนนั้นไม่สนใจเลยน้องคนนั้นนอนอย่างเดียวเลย ตอนนี้ได้น้ำมาแล้วนะครับเราก็จะนั่งดื่มเครื่องดื่มสักครู่หนึ่งนะครับขอบคุณครับ อ่าแล้วก็นั่งเครื่องดื่มสักครู่ดื่มเครื่องดื่มสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับก็จะเดินทางเข้าไปด้านในนู่นเดินเข้าไปด้านใน ร้านก็น่ารักน่ารักเห็นไหมอยู่ริมริมทางอยู่ประมาณซอยสิบสามนะครับ นี่เลย นี่ก็คือร้านกาแฟร้านแรกที่เราพามาชมนะครับก็คือเป็น ร้าน เขาชื่อว่าร้านอะไรไม่รู้อะไม่ได้ถามเจ้า <laughs> ก็คือมีน้องแมวนะเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงประมาณห้าโมงครึ่งนะครับมีน้องแมวสองตัวน่ารักมาก <laughs> ก็คือน้องแมวมาหยอกเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้าต่อนะครับเพื่อที่จะไปร้านคาเฟ่ถัดไป หรือว่าไป ร้านของกินถัดไปไปเดินดูกัน คือคาดว่าซอยน่าจะเดินอีกประมาณแบบ เป็นกิโลสองกิโลนั่นแหละแต่ว่าเราก็เดินเรื่อยๆทุกคนมันก็เลยแบบว่าไม่ได้เหนื่อยเนาะ พาเดินดูในซอย เอ่อโชคชัยสี่นะครับ มันเป็นถนนและถนนโชคชัยสี่ เดี๋ยวลองเดินดู วิเอ้าประกาศน้องแมวหาย ตามหาน้องลีโอ โอ้ยเงินรางวัลห้าพันน่ะ น้องลีโอกลับบ้านนะน้องลีโอ ถ้าน้องลีโอได้ดู YouTube ถ้าน้องลีโอได้ดู YouTube พี่น้องลีโอกลับบ้านนะ ตอนนี้อยู่ซอยสิบห้า อ๋อ อ๋อนี่รถกระป๋อ รถกระป๋อน้อย นู่น อุ้ย มีอันนี้ด้วยอ่ะ มีกล้วยด้วย อุ้ยเป็นแบบ เป็น คลองน้ำ เป็นคลองน้ำ โอ้โห ไหนดูสิว่าเป็นยังไงอ๋อนี่ไงเปาโล อุ้ยไปไปหาเพื่อนก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันผ่านไหนๆมันก็ผ่านแล้วเดี๋ยวเข้าไปหาเพื่อนก่อนนะทุกคนแล้วก็ เราลงมาไปคาเฟ่กันต่อเพราะว่า แค่ขึ้นไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลงมาต่อ <laughs> นี่เนี่ยมีคาเฟ่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวทักหาเพื่อนกัน